ใครเป็นคนทำ
พี่เขยแกนั่นแหละพอเรื่องไม้เขาเลยลงไม้ลงมือกับฉันแถมยังไล่ฉันออกจากห้องด้วยแกฉันจะทำยังไงดีอะ
พวกมันอยู่ไหน มีอะไรหรือเปล่า
ฉันเคยไปปรึกษาเพื่อน เพื่อนเลยบอกว่าเคยเห็นลีโออยู่กับผู้หญิงอื่นมาสักพักแล้วอะ
ตามฉันมานี่
มาเหรอที่รัก เฮ้ย
เฮ้ย ขึ้นหน้าหนึ่งแน่
อยู่เดี๋ยวนี้นะ
สมน้ำหน้า เซอร์ไพรส์
พี่ต้องการอะไรกันแน่
ฉันต้องการมรดกส่วนของแก ถ้าแกยอมให้ฉัน ฉันจะยอมแก้ข่าวให้
พี่เนย ฉันเป็นน้องสาวพี่นะ ทำไมพี่ทำแบบนี้กับน้องสาวตัวเองอะ
ก็ฉันเกลียดแก ตั้งแต่เล็กจนโตพ่อแม่ไม่เคยรักฉันเลย ชอบเอาฉันไปเปรียบเทียบกับแกตลอด
เนย ทำไมเทอมนี้ได้แค่ 3.9 ดูอย่างน้องแกซี่ได้4ทุกเทอม เป็นพี่ภาษาอะไรสู้น้องไม่ได้สักอย่าง
คุกเข่าจนกว่าจะสำนึกผิด
แต่น้องเป็นคนทำจริงๆนะพ่อ ทำไมชีวิตฉันต้องโดนเปรียบเทียบกับแก แกมันดีกว่าฉันตรงไหน
นี่เนยจะมัวพูดให้มันเปลืองน้ำลายทำไมรีบให้มาเซ็นเอกสารสิ